ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ครั้งที่ สี่ นายนัฏฐนนท์ พัฒนวงศา ตำแหน่ง ครูผู้ช่วยโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทาราม สังกัดเทศบาลเมืองระนอง จังหวัดระนอง ประวัติส่วนตัว นายนัฏฐนนท์ พัฒนวงศา เกิดวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบเก้า ปี รับราชการมาแล้วทั้งสิ้น สอง ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบจากโรงเรียนวัดมุจลินทาราม ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา ระดับปริญญาตรี จบจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เกรดนิยมอันดับสอง งานที่ได้รับมอบหมาย วิชาคอมพิวเตอร์น่ารู้ ประถมศึกษาปีที่ สาม วิชาทักษะคอมพิวเตอร์ ประถมศึกษาปีที่ สี่ วิชาคอมพิวเตอร์น่ารู้ ประถมศึกษาปีที่ สี่ วิชาเทคโนโลยี มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง วิชาทักษะคอมพิวเตอร์ มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง วิชาเทคโนโลยี มัธยมศึกษาปีที่ สอง วิชาทักษะคอมพิวเตอร์ มัธยมศึกษาปีที่ สอง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คาบต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นนักเรียนประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายวัดผล เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน ครูเวรประจำวันศุกร์
การปฏิบัติตนและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทั้งทางกาย วาจา และอารมณ์อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นๆ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู แต่งกายถูกระเบียบ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันตามคำสั่ง รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักพรหมวิหารสี่ในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังเข้าร่วมและปฏิบัติตามกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดค่านิยมของสังคมอยู่เสมอ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการเข้าร่วมประชุมทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ อบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะกับการเป็นครู มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และการจัดการเรียนรู้ เช่น สอนให้นักเรียนเห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ และสอนให้นักเรียนรู้จักการดำเนินชีวิตในทางสายกลาง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เสียสละเวลาในการให้คำปรึกษาและให้การช่วยเหลือกับนักเรียน อุทิศเวลาให้กับทางราชการ ในการปฏิบัติหน้าที่งานสอนทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน พร้อมทั้งยังรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลืองานอื่นๆของเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้นำผลการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษามาจัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งได้ใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย เน้นการปฏิบัติ และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การเรียนการสอนโดยการปฏิบัติจริง เสริมสร้างทักษะให้แก่ผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดบรรยากาศชั้นเรียนให้สะอาดน่าเรียนอยู่เสมอ นอกจากนี้มีการใช้แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียน และยังช่วยเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และเข้าร่วมการจัดอบรมสัมมนา เช่น เข้าร่วมฝึกอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีการปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น แสดงบทผู้นำและผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ให้เกียรติ ยกย่อง ช่วยเหลือ สนับสนุน และให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ ศึกษาหาความรู้ เพื่อนำแนวทางการดำเนินงานใหม่ๆ มาขยายผลกับทีมงาน เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานและพัฒนาทีมงาน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา อีกทั้งยังได้รับมอบหมายงานพิเศษจากงานกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานจากฝ่ายต่างๆ ภายในโรงเรียน หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ทักษะการสื่อสาร เจรจาต่อรอง และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีหลากหลายด้าน การจัดการเรียนการสอนสร้างสื่อสำหรับพัฒนาผู้เรียน และใช้ในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ
นายนัฏฐนนท์ พัฒนวงศา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินทุกท่านในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย
'Cause this might be love, it's a feeling.